วันนี้แปลกๆหน่อยนะ แต่ฉลองที่ ซีรีส์ meto มียอดมีคลิปวิดีโอหมด หนึ่งร้อยคลิปวิดีโอ เย้ ดีใจเป็นสิ่งไม่ของ แต่เพราะมันมันมันเสียงแหบตัวทีแล้วกันนะพูด ใจแหบ ก็ดีใจในการเปิดช่องหน้านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตั้งนานแล้วกัน ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมมาตั้งนาน ตั้งแต่ตอนที่ทำซีรีส์มาแรกๆก็เป็นหน้าที่ คุณดูแปลกตาแน่ ผมก็แปลกตาเหมือนกันแหละคือต้องคุ้นชินแหละ คือ มันจะเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เขาเรียกกันว่า YouTube Reset คือเป็นเป็นแบบ YouTube อัปเดตใหม่จนแบบไปต่อไม่ได้แล้วก็เลย ใช้ YouTube แทนแล้วกัน โอเค ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณนะผู้ชม ที่ติดตามมาตั้งนาน เอ่อ ก็ขอบคุณนะ ที่ติดตามตั้งนาน แต่ช่วยติดตามต่อไปด้วยล่ะ เพราะที่ต่อไป เผื่อช่องเราจะดังก็ได้ เผื่ออาจจะมีเงินซื้อเบคาของแท้ได้ หรือถ้าซื้อได้จริง ผมก็เป็นดีใจมากเลยที่มีคนติดตามอยู่ผมอยู่ แต่จะคาดหวังว่าคลิปจะคุณภาพดีขึ้นนะถ้าเกิดติดตามเยอะขึ้น ก็คลิปจะเป็นเป็นตลอดแหละ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามมาตั้งช่วงแรกจนถึงคลิปล่าสุด ที่คุณดูนั้น สองร้อย มองไม่ชัดเลยฮะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามตั้งนานถ้าลงคลิปนี้เสร็จ ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยก็ขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามตั้งนาน <laughs> ก็ถ้าเสียงแหบหน่อยก็ขอโทษแล้วกัน ก็แบบก็มาต่อกับซีรีส์ Minecraft meto กันเลย ตอนที่หนึ่งร้อย ฟุบประตู เปิด นี่เจ้ามาแล้วเหรอฉันได้ยินมานะ ว่าเจ้ากลับมาแล้วแต่ หือ อ๋อ คือฉันเองนี่หว่า ทีนี้เจ้ารู้บ้างไหม ว่าไอ้เจ้าตัวหมอนั่นอะของในอัธรยาวไปไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือไปฝั่งของต่างมิตินั่น นายได้รู้อะไรบ้างไหม ว่าไอ้นี่ตกลงไอ้ที่เพื่อนเราทรยศอะนายได้รู้อะไรบ้างไหม หรือนายไม่รู้ ให้ไม่รู้จะไม่แปลกใจหรอกก็ไอ้คนทิ้งเพื่อนอะใครจะรู้อะไรวะ เอาแขนพิงใส่ แหม ด่าฉันเจ็บจังเลยนะ จริงๆว่าฉันก็ฉันก็รู้เหมือนกันแหละ ฉันก็เสียใจเหมือนกันนะที่เพื่อนพวกเราอ่ะ กลับไปอยู่ฝั่งนั้นสักกันทั้งที่ฝั่งนั้นไม่มีอะไรดีว่าที่สำคัญ ฝั่งนั้นก็คิดจะทำลายด้วย ฉันก็ได้ยินมานะ แต่ คือนายรู้ก็จริงแต่นายไม่ได้มาช่วยตั้งแต่แรกเลยวะ รอฉันจะอยู่คนเดียวเงาหงอย ทั้งที่ฉันนั้น ก็มีพวกนายเป็นเพื่อนแต่พอเพื่อนเราตายไป หรือหนีห่างออกไป ฉันก็ไม่รู้จะพึ่งใครอีกแล้ว แต่ฉันไม่มีอะไรให้คุย เออ อย่าบอกว่าเรานั้นนึกถึงพวกเรา แต่ ฉันก็ขอโทษด้วยกันแต่ฉันมาเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นหรอก ฉันมาเพราะว่าฉันจะมาบอกเรื่อง หัวหน้าคู่บอลโดนจับแล้วนะ เลยแค่ ตามหาส่วนหัวต่อนะ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนขา เห็นพวกนายได้น่าจะได้แค่พวกแขนละ แต่ ถ้าช่วยเรื่องด่าฉันได้ไหมเนี่ย ว่า คือฉันก็มี วิธีของฉันนะแต่ฉันไม่บอกนายหรอกถ้าฉันบอกนายไป เดี๋ยวนายก็จะห้ามฉันอีกอะไรกันห้ามฉันฉันก็ทำพี่แทนไม่ได้หรอกนะ แต่ ฉันก็ไม่คิดว่า <sighs> ไปดิ ฉันก็ไม่คิดว่าในนั้น พวกนายจะไม่รู้เรื่องส่วนหัวก็ส่วนขา แล้วส่วนหัวส่วนขานี่ มีสำคัญหรือบ้างเหรอ เห็นบอกว่ามีคนได้รับส่วนแขนแล้วล่ะ แล้ว นายได้รู้อะไรบ้างเหรอ ก็ฉันไม่รู้อะไรบ้างหรอกนะ แต่ฉันรู้แค่มันมีส่วนหัวก็ส่วนขานั่นแหละ ฉันคิดว่าพวกนายจะรู้สิฉันเพราะฉันแบบการติดต่อคือฉันไม่ได้เปิดเปิดหน้ากล้องหรอกนะฉันปิดอยู่จู่ๆพูดอะไรก็ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้แต่พูดเรื่องเรื่องอื่นแทน ฉันก็แล้วก็สังหรณ์ใจว่า ผู้ใดนั้นจะไม่รู้ว่ามันมีส่วนหัวก็ส่วนขาด้วย แล้วส่วนหัวส่วนขานี่คือเป็นส่วนที่สำคัญมากเหรอได้พูดบ่อยจัง ก็ใช่แหละส่วนหัวนี่มีปัญหามากที่สุดเป็นปัญหาความคิดที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนขาก็เหมือนกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องวิ่งต้องทำหลายอย่าง แน่นอนว่า ถ้ามีส่วนพวกนี้พวกเราก็จะได้เปรียบ เพราะส่วนนี้เนี่ย บางคนก็ได้ไปแล้วส่วนบางคนก็ได้มาอีกคนหนึ่งพี่สองคนที่ได้ไปแล้วจากหน่วยงานหนึ่ง กับ อัศวิน แต่ฉันก็ไม่คิดว่า พวกเราจะไม่รู้พวกนี้แต่ฉันก็เสียใจเหมือนกันนะ แล้วนายจะว่าให้เราทำอะไรหรอ ฉันก็บุกถามเหมือนกันนะ คือฉันก็จับมาพึ่งพาพวกนายแหละแต่ ไม่ไม่เลยสักนิดเลยเหรอ เฮ้ยฉันท้อใจสิ เพราะพวกนายเกิดไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ ฉันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว แล้วใช้การข่าวมาได้ก็ได้ช่วยบ้างอยู่ ติ๊กทอง ฮะ ใครอ่ะ ใครส่งอะไรมาวะ อืมเดี๋ยวนะ นี่มัน เฮ้ย เดี๋ยวพวกนาย พวกนายฉันรู้แล้วล่ะว่าอีกส่วนส่วนที่เหลืออยู่ไหน อยู่ไหนเหรอ ก็อยู่ตรงพีระมิดน่ะแบบพีระมิดพิเศษที่ไม่เคยหยุดที่ไหน แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ฉันรู้พิกัดแล้ว เออฉันมีวิธีของฉันอยู่ ทำไมอ่ะนายมองมาดิ ฉันไม่เอาอ่ะเอออัศวินฮะ นายนั่นแหละ ไปที่ประตูดิ เออเออก็ได้ นี่เหรอ เปิดประตูดิ เออก็ได้ อุ๊ยเจ็บโอ๊ย เดี๋ยวนะ จะให้ยานี้มานะ งานนี้เป็นเตรียมเพิ่มเลือดนะแล้วทำไมฉันต้องสมัครงานคนเดียวเหรอ ก็ไอ้หมอไอ้คนที่ส่งกระดาษมาน่ะเขาบอกว่าให้พานายมาคนเดียวน่ะ ฉันก็เลยส่งนายมาคนเดียวแล้วกัน เออแล้วนายส่งมาได้ไงอ่ะ ฉันก็มีวิธีของฉันนะ อืมเดี๋ยวนะ แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย เออ เอาเงียบเลยเหรอ มีสองอะไรด้วยเนี่ย เอ๊ะ ข้างในสองเป็นสีทอง สีเขียว มีสาวตัวหนึ่งด้วยเหรอ สีฟ้า นี่นะ สีน้ำเงินอันนี้สีฟ้าดิเฮ้ยงงจริงๆแล้วจะเปิดไงเนี่ย โอ้โห ประตูจะเปิดซะ อมเพียง ไม่ได้หรือมั้ง เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้เหรอ เออ ที่นี่มันดูโล่งแปลกๆหืม ข้างล่างมีห้องเหรอ ห้องอะไรวะ โอ้ ดูแปลกๆแฮะ อยู่ใต้ดินนี้มีมอนสเตอร์ไม่แปลก หืม มีรูสี่ช่องด้วย รูอะไรวะ อืมข้างล่างมีอะไรวะ หืม อะไรวะทิ้งเลย นั่นเลย เฮ้เฮ้ หวัดดี ขอเยอะ เดี๋ยวนะจะบอกว่าเป็นคำที่ นายไม่ต้องเป็นไม่ต้องกลัวฉันหรอกฉันมาดี แต่ถ้านายอยากจะได้ของนี้ นายต้องหา พี เอ็ก นะ ถ้าจะบอกอะไรให้ พี เอ็ก อยู่ใกล้ๆเอง ใกล้ๆเหรอ ไหนวะ วะ ใกล้ๆนี่มันไหน นายลองดูให้ดีดิ ให้ดีเหรอ ว้า ไม่เห็นมีนะ นายลองดูให้ดีดิ อย่าบอกอยู่ข้างนอกด้วยนะ เออวะ ตอนเรามาดีมาแค่ดูแค่แบบ ข้างนอกแป๊บเดียวส่วนข้างในไม่ค่อยได้ดู แล้วข้างนอกอาจจะมีของได้ อืมเดี๋ยวนะ กล้องเหรอ พี เอ็ก เล็กเหรอ ว่าเป็นอย่างนี้ อ่าเจอแล้ว อ่ะง่ายจังวะ เอาล่ะได้เวลาคูณเถอะ เฮ้ยหาง่ายก็นี่ไม่แปลกหรอก เยอะจัง เอา เยอะ เดี๋ยวดิ เปิดได้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่าให้ว่าเป็นพัซเซิล เปิดได้ก็จริงแต่น่าจะเข้ามาน่าจะเอามาไม่ได้หรอก <coughs> หมายถึงเอาเปิดได้ก็จริงแต่เผื่อจะเอามาไม่ได้ เออ เฮ้ยตัวที่ในการที่เสียงครับ นายได้มาแล้วทำไมนายไม่ลองทำล่ะ ทำอะไร คุณเหรอ โอ้โหรู้เลยถ้าคุณมากกว่านี้คลิปยาวไม่พอตัวตัดด้วยไปเอา เออ ให้ทำอะไรวะ นายลองดูทำมากกว่านี้ดิ นายไม่รู้เหรอ ฉันจะรู้ได้ไงล่ะวะ เฮ้ย แต่เธอไม่รู้ฉันจะบอกอะไรให้แล้วกัน บอกมาเร็วๆหน่อยนะ บอกมาหน่อยบอกมาหน่อยวะ เออ เออ บอกมาดิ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  ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็คือ ไปข้างไปข้างนอกดิ ข้างนอกเหรอ ข้างนอก มีอะไรอ่ะ มีหมูเหรอ หรือว่าให้ข้าวหมูเปล่าวะ ทำไมให้ไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวไหนกัน หิว อื้ออื้อ กินดิบแล้วกัน มานี่เลยพี่กี้ เออ น่าจะใช่แหละ เฮ้ย ได้มีอะไรสักที ตบถ้านี่มั้ง เหี้ยเอ้าเปิดไม่ได้อีกเหรอ เปิดไม่ได้เหรอ น่าแปลกแฮะ นี่เธอเป็นคนมันเป็นควาย เดี๋ยวนะ เออ นึกออกแล้ววะโน้นานอย่างงี้ทำไมนึกออกวะ โอ้ย นึกคือนึกออก ยังไม่ให้คนมูลนั้นนะ เป็นพัซเซิลง่ายๆนี่เอง เอิ่ม พี่ยังไงวะเนี่ย แล้วต้องเอามองมาไหม ต้องกดตามเออหรือว่าจะทำแบบนั้นก็ได้ปะ สีทองก่อน เพื่อจะเป็นน้ำหนักก็ได้ แล้วก็ เอมอลอันนี้ละอันนี้ละพีใช่ไหม ใช่แหละ อ่า ไม่ต้องเจ็บเนี่ย อันนี้เพชร ฝนตกแฮะ อืม อ๋อ ชอบมุงนี้เป็นเรื่องนี้ของนี้เอง สี ทอง เดมอนโล เออ บลูสีฟ้า น้ำเงินเลย ลาพีชเออนั่นแหละลาพีชแล้วก็ ติ้งตัง หืม ได้แล้วล่ะเธอลองเปิดดูดิ เปิดเหรอ เอาเปิดแล้ว เย้จะดีใจแต่มันสุดเสียงดีใจไม่ออก เฮ้ย นี่แหละความพยายามที่แหละความเสียอยู่ที่นั่น เฮ้ยขอบคุณมากนะ เธอเธอเธอเอออืม อืมใคร เดี๋ยวนะอย่าบอกว่า มาให้นี่หน่อย ฉันมีอะไรจะพูดนะ อืมเหรอ เออปีคลิปซะ ก็ ขอจะคลิปพี่นี้กันนะท่านผู้ชม ก็สี่ สี่ทุ่มแล้วเหรอ ก็ขอปิดคลิปนี้แล้วกันพอดีเพิ่งนึกออกเพิ่งนึกไอเดียออกตอนนี้นะ อืมฮึ ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปเบโตหรือคลิปอิมนินเตขับก็ได้ ก็จะไม่ลงคลิปหลังมาหรอกนะ คือไม่มีไอเดียหรอกนะอย่าคาดหวังว่าจะได้ลงคลิปติดต่อกันอะ คือแค่เสียงแหบมันก็แย่อยู่แล้วล่ะ ก็ อีกหนึ่งตามน้องเขาด้วยนะไอ้ที่ผมเปิดช่วยตอนช่วงแรกอะ คืออยากให้น้องเขารู้ตัวว่า คือผมยังชอบน้องน้องเขาอยู่ แต่น้องเขายัง ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ขอบคุณนะที่ที่ตามตั้งนาน แต่ยังหวังว่าจะคลิปดีขึ้นนะ ก็ขอบคุณนะครับผู้ตามทั้งสามร้อย กี่คนวะ เดี๋ยวคนพูดหลังกันก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณน้องเขาเลยนะที่ตามตั้งนานนะ ก็ขอบคุณคนเก่าๆด้วยที่ติดตามเราตั้งนาน เพื่อนคนกลับมาดูก็ขอบคุณนะรถแข่งหมวกสีม่วง และบอลลูน ไปถึงต้นชูชีพ ขอบคุณนะผู้ติดตามเก่าๆที่ตามเราตั้งนานนะ ก็ขอจบคลิปนี้กันนะผู้ชม จี จี Easy บ๊ายบาย ฝันดีนะ